นะมือหมานของเรา
มาเลย
อ้าวติดมาด้วยกันไหมล่ะแอน
อ้าวเรียบร้อย
เดี๋ยว เอา ลุด
อ๋อ
หลอด ฝั่งนี้รอดนะครับ กี่ดีกว่า
เอา <laughs> โธ่หนึ่งหัวมึก ซาบิกิ ลุ้นมาเลยครับ
อ๋อฝากตู้เว้ยพี่ฝากตู้เว้ย
ชายแดงล้วนๆ หลุมทรายแดง
ไอ้นี่มาพี่ที่บ้านเราเขาเรียกฝาแดงอ่ะ
นั่นนี่
วิ่งเลยเว้ย
โอ้แค่ท่าก็สุดยอดแล้ว
ไม่คาดของจริงนะเนี่ย เหี้ยจมออกเลยเว้ย
เดี๋ยวแต่ลวดบินมาบนนี้ด้วย โอ้ยโอ้ยเต็กเล้ง
เดี๋ยวเว้ยเดี๋ยวเว้ยเดี๋ยวเว้ยโอ้ยดีไม่โดนซ้ายนี่ว่าโดนแวบเลย
เต็กเล้งโอ้ยโอ้ยโอ้ย ไอ้เล้งไอ้เล้ง
อ๋อติดตาย
เขียวปลายปากพอดี
ช่วยนะ
งานเงี้ยเนี่ย
โอ้ยลวด
เนี่ยจะพุงปันเนี่ยนี่
อ้าว
เกี่ยวกันเลย
ชอนห้างชอนห้างจากคุณเลยเนี่ย เล่นดูเพื่อนก่อนนะ
อ๋อ เลยตอนนี้
ช้อนห้างอะพี่
ตัวมันเล็กเกิน
วัดเหลือง
มันเหลือ ไอเราก็นึกว่าจะลุด
ตัวมันเล็กเกิน รุดกว่าดีเลย
จะเกี่ยวก็เกี่ยวไม่ได้
ซับไม่เข้านะ
ซับไม่เข้าจะชอดก็ชอด
ซาบิเกีย
โอ้โหต้องฝูงเลย
โอ้ยห่วงนี้เดียวโอ้โห
โอ้ยโอ้โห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 จัดเลย
นี่
รู้เรื่องรู้เรื่องแล้ว
รู้เรื่องเลย
โอ้พอดีเลย
โอ้โห
ว่าแล้วว่าของนี้ นี่เต็มมือเต็มไม้เป็นเนี่ยใต้นี่
เออไม่ต้องมานั่งเก็บเหล็กผสมหน่อยอยู่
ตามไปเย็นเลย
ผ่านแล้วครับ อืม นั่นนี่ ตึงมือ โอ้โห
นี่ไปถึง
โอ้โหแบน
เลยปึ๊บหายไปไหนแบนเลย
พอเลยฟุ้งมานิดนึงเอากลายเป็นในนั้นเลย
ไม่เอา
ของมาเลย เหยียบฟุ้งมาเลย
ทางนี้ด้วยวะ
คือมาตักโลนึง อือหือ เดี๋ยวพี่ขอเก็บปลาก่อน
ติดอยู่
อืม อุ้ยไปแล้ว
ลูกหนู
ฮะอุ้ยอุ้ยอุ้ยอันนี้ก็ชุลมุนครับ
ลูกหนูทำงานแล้ว
ช่วงชุลมุน โอ้
ลูกหนู กินนี้มีการมาติด
โอ้มือเราเกี่ยวกัน ฝากรอยไว้
เออว่าแต่ละเดียวพุทธ
<laughs> ตา ตีตะกี้ด้วย มันอยู่ตรงนี้ อุ้ยอุ้ยแน่นครับแน่นแน่น เน้นเน้นแน่นแน่น ขึ้นมาเป็น
จากคราวที่แล้วนะครับ
ปะการัง
โอ้ยต่อตุ๊บเลยพี่
โอ้ยต่อตุ๊บ
ตามไหมวะตามไหมวะ
ปะการังต่อตุ๊บ
เหรอ
<laughs>
เฮ้ยแต่ไม่ดินเลยอ๋อดินอยู่ดิน
อ๋อ <laughs>
ยับอีกไม่หวั่นใจบอกประกาศลังเลย อ้าวพุ่งไว้พี่
เฮ้ย ปะการังมันก็ดิ้นได้ เอา
โอ้โห ดิน
ต่อตุ๊บ ไอ้ยะ
โอ้โห
โอ้โห มันยิงยังไงมันยิงเลยปุ๊ก
ตุ๊บ โอ้โห้
โอ ยเสียเซล
เหี้ยส่งเลย
อะไรเตี้ยเนี่ย มันจริงไอ้เตี้ย
แบนมาเลยครับ
มี
ไอ้ปีอะ มีร่องตัวในจอจริง เอามาแล้วร่องตัว
ไอ้เปีย ไอ้เปียนะครับกินซาบิกิ
วันนี้ไม่ค่อยมีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันใช่ไหม ไปกลับแล้ว นะดูปลารวมนะครับปลาเล็กปลาน้อยวันนี้เก็บปลาเล็กปลาน้อยล้วนๆเลย นะฮะ แล้วก็มีข้างหน้าอีกส่วนหนึ่ง นะ หมึกไม่จับเลยวันนี้ ลากันด้วยภาพสวยๆท้องทะเลบางเสร่ ครับ ฝากไว้ก่อนคือบางเสร่